สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำเนาะวิธีการใช้งานนะครับ เจ้าโปรแกรม Lathe Simulator Lite นะครับสำหรับการจำลองการใช้งานเครื่องกลึงนะครับ เราก็จะเข้าโปรแกรมก่อนเนาะอันดับแรก โอเคครับ หน้าตาของเจ้า Application ตัวนี้เนาะมันก็จะมีลักษณะของการใช้งานของเครื่องกลึงนะครับสำหรับให้เราจำลองนะครับการทำงานกลึงนะครับ ในส่วนประกอบของ เจ้า Application ก่อนนะครับก็จะมี ปุ่มแรกเนาะก็จะเป็นการเปิดปิดเสียงฝั่งซ้ายมือของจอนะครับจะเป็นการเปิดปิดเสียงนะครับ ที่2ก็จะเป็นมุมกล้องนะครับมุมกล้องก็จะมี2มุมกล้องนะครับมุมกล้องแรกจะเป็นมุมกล้องในขณะที่เราตัดเฉือนชิ้นงานนะครับมุมกล้องที่2ก็จะเป็นภาพรวมของเครื่องกลึงนะครับ อีกอันหนึ่งก็จะเป็นการแพนนะครับก็คือการย้ายนะครับย้ายถัดไปก็จะเป็นการ rotate นะครับหรือการ rotation ดูว่าปรับเปลี่ยนมุมมองได้นะครับ ถัดไปจะเป็นการซูมเข้าซูมออกนะครับ ซูมลักษณะนี้โอเค โอเคครับ ทีนี้ ในส่วนข้างล่างเนาะ info ก็จะบอกอะไรบ้างบอกค่า feed นะครับบอกค่าความเร็วรอบนะครับแล้วก็บอกว่าเราใช้ tool เบอร์อะไรนะครับแล้วก็จะบอกว่า พวก feed ต่างๆเนี่ยมันสัมพันธ์กันยังไงนะครับความเร็ว feed อัตราป้อนในการกลึงป้อนอัตโนมัติหรือการกลึงเกลียวนะครับ ในส่วนของ EN -RU อันนี้คือภาษานะครับ ทีนี้ถัดไปก็จะเป็นหน่วยของเมตริกกับหรือเป็นหน่วยของนิ้วนะครับเวลาแสดง นะครับ info เนี่ยเราจะเปิดหรือปิดมันก็ได้นะครับเดี๋ยวในที่นี้ผมจะเปิดไว้ก่อนเนาะอีกอันหนึ่งก็จะเป็น toolpath นะครับหรือเขาเรียกว่าเส้นทางเดินในการตัดเฉือนของ เราเนี่ยเวลาเราทำงานนะครับ โอเค ทีนี้เนาะส่วนข้างบนส่วนแรกเนี่ยของเครื่องจักรก็จะเป็นของส่วนของหัวเครื่องนะครับ ก็จะมี ชุดคันโยกปรับความเร็วรอบนะครับอยู่ข้างบนเนาะแล้วก็จะมีชุดปรับพวกเกลียวนะครับแล้วก็พวกฟีดอัตราป้อนอัตโนมัติอยู่ข้างล่างนะครับทีนี้นะครับ ด้านหลังก็จะมีท้ายแท่นนะครับยันศูนย์ท้ายแท่น เราสามารถที่จะเคลื่อนมันได้นะครับเหมือนเครื่องจริงเลยนะครับทีนี้เราสามารถล็อกมันได้นะครับด้วยคันโยกนี้ ก็จะล็อกมันเราก็ไม่สามารถที่จะเคลื่อนมันได้นะครับ โอเคทีนี้นะครับ ตัวแท่นเลื่อนนะครับแท่นเลื่อนก็จะประกอบด้วยแท่นเลื่อนนะครับแล้วก็แท่นตัดขวางนะครับ แท่นเลื่อนเนี่ยสำหรับเราใช้ ในการกลึงปอกนะครับส่วนแท่นตัดขวางก็สำหรับการ กลึงปาดหน้านะครับวิธีการใช้เนาะคร่าวๆก็จะมาใช้ที่ hand view ของ hand view ตัวแรกเนี่ยที่คลิกออกมาเนี่ยจะเป็น hand view ของแท่นเลื่อนนะครับ ทีนี้ hand view อีกอันหนึ่งนะครับมันจะมาอยู่ฝั่งขวาของจอตอนนี้มันจะเป็นของแท่นตัดขวางนะครับ เดี๋ยวปรับมุมมองให้ดู ลักษณะนี้นะครับ โอเคทีนี้ นะครับความเร็วนะครับมันก็จะมีคูณ1กับคูณ10นะครับความ10คูณ10มันก็จะเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นนะครับส่วน ทีนี้แท่นเลื่อนนะครับเดี๋ยวจะลองเลื่อนให้ดูนะครับ สมมุติเราต้องการเคลื่อนที่มาหาชิ้นงานเนี่ยแล้วก็ คลิกไปทางซ้ายนะครับทีนี้เราต้องการย้อนกลับก็คลิกไปทางขวา ลักษณะนี้นะครับ อันนี้คือคูณ10นะครับซึ่ง คูณ10เนี่ยถ้าเกิดเราทำการตัดเฉือน มันจะ error ฟ้อง error ทันทีก็คือว่ามันเร็วเกินไปอาจจะทำให้ ถ้าเรากลึงจริงเนี่ยอาจจะทำให้มีดแตกหรืองานงัดได้นะครับเพราะฉะนั้นเวลากลึงจริงนะครับจะต้องใช้คูณ1นะครับคูณ1ก็คือเนี่ยค่อยๆป้อน เหมือนเราอยู่บนเครื่องจริงเลยนะครับ ทีนี้มาดูอันถัดไปนะครับก็คือแท่นตัดขวางนะครับสำหรับ ไว้กลึงปาดหน้านะครับเดี๋ยวดูนะครับ อันนี้ผม เคลื่อนนะครับ ไปทางขวาก็คือขวาง นะครับ ก็จะป้อนไปนะครับทีนี้ย้อนกลับ ลักษณะนี้นะครับ มันสามารถเคลื่อนที่ได้นะครับ ลักษณะนี้ โอเคนะครับก็คร่าวๆเนาะเราใช้ตอนนี้คือเรายังไม่ใช้การป้อนอัตโนมัติเราก็จะใช้แท่นเลื่อนอยู่ ก็คือแท่นเลื่อนตัดขวางนะครับกับแท่นเลื่อนเนาะแล้วก็ในส่วนของ ยันศูนย์ท้ายแท่นนะครับเราสามารถที่จะเคลื่อนที่มันได้ hand wheel มันอยู่รูปบนขวานี้นะครับอันนี้คือ hand wheel ของมัน เนาะเดี๋ยวจะเคลื่อนให้ดูเนี่ยลักษณะนี้นะครับ ยันศูนย์ท้ายแท่นนะครับ ตัวยันศูนย์เนี่ยมันก็จะเคลื่อนที่ออกมาเคลื่อนที่กลับครับก็ถอยกลับมาได้ ลักษณะนี้นะครับ ส่วนอีกอันหนึ่ง hand wheel อีกอันหนึ่งนะครับมันจะเป็น hand wheel ของ compound lathe นะครับสำหรับ กลึงเลี้ยวนะครับก็จะเคลื่อนที่ได้นะครับกลึงเลี้ยวปรับองศากลึงเลี้ยวได้นะครับ ตรง compound lathe นะครับ แท่นี้อันนี้คือการปรับองศานะครับ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันในบทต่อไปเนาะ โอเค ทีนี้เวลาเปิดความเร็วรอบทำยังไง อันดับแรกนะครับ เราอาจจะต้องมาดูก่อนว่าเราต้องการใช้ความเร็วรอบเท่าไหร่นะครับ ซึ่งค่าความเร็วรอบที่เหมาะสมเนี่ย ก็อยู่ที่การคำนวณเนาะความโตของงานนะครับ วัสดุของงานนะครับ มันก็จะมีค่าแปรผันไปตามความโตแล้วก็ค่าของวัสดุงานนะครับ ทีนี้ เดี๋ยวจะ เลือกความเร็วรอบให้ดูเป็นคร่าวๆนะครับ ก็อาจจะต้องซูมมาตรงนี้นิดนึงนะครับ ทีนี้เวลาเปิดเครื่องเนาะเดี๋ยวเปิดเครื่องก่อนวิธีเปิดเครื่องนะครับ ก็คือให้มาคลิกที่ปุ่มสีดำนะครับ ให้ปุ่มสีดำมันจมลงไป ปุ่มสีแดงมันก็จะนูนขึ้นมา อันนี้คือโอเคละไฟเข้าละ นะครับ จากนั้นเดี๋ยวมาดูความเร็วรอบก่อน ตอนนี้นะครับ ความเร็วรอบเนี่ยหลักๆเลยคันโยก หลักอยู่ตรงนี้เนาะก็คือมันก็จะเป็นช่วงของ range ความเร็วรอบนะครับ อย่างตอนนี้เลื่อนมาขวาสุดนะครับ มันก็จะไปตาม range นะครับ มาฝั่งนี้เห็นไหมครับ มันก็จะเปลี่ยนเป็น 2,630 800 1,000 1,250 แล้วก็ 1,600 นะครับ ซึ่งความเร็วรอบสูงสุดของเจ้าเครื่องเนี่ยมันได้อยู่ที่ 2,000 รอบต่อนาทีนะครับ เดี๋ยวผมจะโยกคันโยกมาไว้ที่เซตนี้สมมุติว่าเราต้องการ ที่เดี๋ยวซูมให้ดู โอเค สมมุติว่าเราต้องการที่ นะครับ ความเร็วรอบสัก 80 ใช่ไหมครับ แล้วก็มาขยับมาตรงนี้ละ เราสามารถปรับคันโยกตรงนี้ได้นะครับ นี่ปรับเหมือนเครื่องจริงเลยนะครับ ก็คือปรับตัวคันโยกหลักก่อนนะครับ แล้วก็มาปรับคันโยกรองตรงนี้เพื่อ ปรับความละเอียดของเล้ง ความเร็วรอบที่เราต้องการ สมมติผมจะเอาสัก 50 เพื่อจะเปิดความเร็วรอบให้เราดูนะครับ โอเค ทีนี้นะครับ เวลาที่เราจะเปิดความเร็วรอบเนี่ย ให้มันทำงานเนาะ ก็ตัวแท่นโยกตัวนี้นะครับ เอาเมาส์คลิกเนี่ยมันก็จะหมุนได้นะครับ แต่เอาลงนี่คือปิดนะครับ เหมือนเรายืนอยู่บนเครื่องจริงเลย เรายืนอยู่บนหน้าเครื่องเนี่ย เราก็สับคันโยกลงนะครับ ก็จะหมุน สังเกตดูนะครับ เวลาเราสับคันโยกเนาะ ถ้าเกิดเราสับคันโยกลงนะครับ ตัวเพลา spindle เนี่ยมันจะหมุน เนาะไปทิศทาง ตรงข้ามกับตัวเรานะครับ ถ้าสมมติผมสับคันโยกขึ้น เพลา spindle ก็จะหมุนมาหาตัวเรานะครับ ซึ่งเวลาเรากลึงงานเนี่ยเราจะต้องให้เจ้าเพลา spindle เนี่ยมันหมุนเข้าหาตัวเรานะครับ ถ้าเกิดเราทำการหยุด spindle นะครับ เราก็ไปกดปุ่มสีเขียวเหมือนเดิม ปุ่มย้อนกลับทีหนึ่งนะครับ สับอย่างนี้นะครับ แล้วก็หยุด นี่คือหยุดนะครับ เดี๋ยวจะปรับความเร็วรอบไปที่ ปรับความเร็วรอบไปที่ สัก 650โอเคครับ ให้เจ้า spindle เนี่ยมันหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ โยกขึ้น นี่เห็นไหมครับ มันก็จะหมุนได้ละ ลักษณะนี้นะครับหยุด spindle นะครับ แบบนี้ โอเค อันนี้คือการเปิดปิดเครื่องคร่าวๆก่อนเนาะ โอเคครับ ขอบคุณครับ